ครับก็สวัสดียามเย็นนะครับต้อนรับเข้าสู่สวนวิมานดินฟาร์มเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะพามาอัปเดตนกเป็ดน้ำนะครับแล้วก็ไปนับไข่ไก่ต๊อกกันครับวันนี้เราก็ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะเก็บแล้วนะครับวันนี้นะครับไข่ไก่ต๊อกน่าจะเป็นสิบกว่าฟองนะครับ ก็เมื่อวานยุ่งๆนะครับเรื่องอบรมยางสมาร์ทนะครับก็ไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็เข้ามาในบริเวณของพวก แก๊งของพี่บุญรอดนะครับ <laughs> นี่ นี่มาอัปเดตนกเป็ดน้ำมาสักหน่อยครับมาเร็ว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  มานี่ มานี่ มานี่ก่อน ถึงมันก็คุย มานี่ นกเป็ดน้ำน้อยนะครับอายุน่าจะเกือบปีแล้วครับเนี่ย พี่บุญรอดก็มาวนเวียนอยู่นี่ครับ มานี่เรา มานี่ มานี่ มา มานี่เรา มานี่ ครับเขาก็อยู่กับพวกนี้ครับอยู่กับพวกเป็ดพวกไก่นะครับอยู่รวมๆกันนะครับ ตัวนี้เป็นลูกผสมนะครับนี่ ดูทรงผมเขามีทรงผมด้วยครับนี่ มานี่ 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 มานี่ก่อนเร็ว ไก่แจ้พวกนั้นนอนไปแล้วนะครับนี่เหลือพวกเป็ดบาบารี่นะครับพวกนี้อยู่ข้างนอกเลยเป็ดบาบารี่นี่เขาจะนอนข้างนอกนะครับเดี๋ยวเราไปอัปเดตไข่เป็ดบาบารี่ด้วยนะครับวันนี้ได้กี่ฟองนะครับ มานี่ก่อน นะครับเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันครับ ไข่ตรงนี้มันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับมันจะมีแม่ไก่ที่ฟักอยู่นะโอ้ดูดู ปากมันอ้าปากกว้าง เนี่ยครับ น่าจะมีไข่ของอย่างอื่นด้วยโอ้โหไข่ร้อนมากเลยนะครับ อยากฟักอยู่ ร้อง ร้องเหรอฮะ นี่ครับโอ้เปื้อนนะ มันน่าจะมีไก่มันขี้ใส่ สามฟองครับ ไข่เป็ดบาบารี่ นี่เปื้อนนะ เปื้อน ถ้ามันเปื้อนมากๆเราต้องเก็บนะครับเก็บไปกินเลย ไม่รู้เขาไปไข่ตรงไหนหรือเปล่า นู่นครับ ไข่ของนกพิราบครับเช่นเคยไอโชค โชคเข้ามาอีกแล้ว เอ้ามานี่มาได้ไงเนี่ย มันนี่มาได้ไง มันนี่มา ไปไปไปเข้าไปแล้ว นี่ครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ ไข่ของมานี่เข้ามาเร็ว มานี่ตามมาครับ มานี่นี่เขาไม่กัดเป็ดกัดไก่นะครับ ไอโชคนวล นวล ไปโชค ดูตรงนี้ครับ ไม่ครับโอ้โหเหมือนเขาจะเอาไข่ออกมาข้างนอกนะครับข้างในไม่มีละสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสามฟองนะครับ เดี๋ยวเก็บแล้วครับวันนี้ สิบสามฟองนะครับสำหรับไข่ของ ไก่ต๊อกนะครับนี่ครับ แต่ก็เราก็ไม่รู้นะครับว่ามีเชื้อหรือเปล่านะครับ ก็ปล่อยให้เขา เดี๋ยวเข้าฟักแล้วค่อยดูครับ ตัวนี้ก็ชื้นๆหน่อยนะครับมีความชื้น นี่เหมือนเขาจะฟักแล้วนะครับเหมือนจะเนี่ยเขาถอดขนนะมีตัวอะไรมาถอดขนไม่รู้ว่าเป็ดหรือไก่ต๊อกจะฟักตรงนี้ครับ นี่ แต่ไก่ต๊อกมันไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับมานี่มา พวกนี้ก็จับจองพื้นที่กันแล้วสำหรับ ลูกไก่นะครับเราขายไปแล้วนะครับลูกไก่ที่ ที่อยู่ในคอกนะครับก็เหลือแค่ไก่ต๊อกลูกไก่ต๊อกนะครับเนี่ย นะครับเหลือไก่ต๊อกอยู่หนึ่งสอง ผมว่ามีสามตัวนะไก่ต๊อก นะครับเหลือแค่นี้นะครับที่เหลือผมส่งไปหมดแล้วนะครับ หมดแล้วปิดการขายนะครับ นี่เราตามมาครับ มาดูห่านกันนะครับ นี่มาแล้ว นี่ นี่ครับไก่ต๊อกไก่ต๊อกมันแตกตื่นนะครับ นี่เป็ดห่านฝั่งนี้นะครับ จัดการมาแล้วมานี่ จัดการมาแล้ว นี่ตรงนี้ก็จะเป็นอันนี้ครับบ่อน้ำให้เป็ดนะครับเล่นน้ำนะครับ สำหรับวัวควายนะครับเดี๋ยวเราออกไปดูกันครับตรงนู้นครับเราออกไปดูกัน เดี๋ยวออกไปดูอัปเดตวัวควายข้างนอกครับ มานี่ไปเร็ว เดี๋ยวไปมานี่กับบุญรอด จัดการมาดิมานี่เร็วเร็ว บุญรอดจัดการมัน บุญรอดจัดการมันเร็ว เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวบุญรอดบุญรอดเร็วบุญรอดจัดการเลย บุญรอดไม่ทำนะครับไม่ทำให้มันนี่ครับ มันนี่กลัว ไปดู ออกไปเลย ไอ้มืดมืดรออยู่นี่ ออกไปมานี่เร็ว ไปเลย ไปเด็ดวัวควายสักหน่อยนะครับโอ้ตอนนี้ก็น้ำก็เริ่มแห้งแล้วครับน้ำบ่อควายของเรา กินฟางครับตอนเย็น ไอ้เฮงนี่อ้วนตุ๊บเลยครับ เผือก กำไรทองก็อ้วนครับน้องกำไร เดี๋ยวพวกนี้จะมากวนละ มันจะมากวนควายแล้วครับ ไอ้เต้าเนี่ยตัวดี นี่ครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ บริเวณข้างๆนี่เขาก็จะเกี่ยวข้าวแล้วนะครับ เกี่ยวข้าวเย็นเนี่ยครับ เราจะได้ปล่อยควายลงฝั่งนู้นได้นะครับ ก็จะมีหญ้ามีอะไรให้กินนะครับ มีมีฟางข้าวนะครับ ฟางสดนะครับ นี่ แม่มา แม่ชบาอยู่อยู่ข้างในน้ำนะครับ อันนี้ถุงเงิน ถุงทอง ทองกวาวครับ ถุงทอง ถุงทองมาหาพี่ก่อนเร็ว มา มาเร็วเร็วเร็วมานี่ มาเร็ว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 ไอ้นี่จอมดื้อครับ จอมดื้อครับ เขาเป็นเพื่อนกับพี่เผือกนะครับ นี่น้องเล็กสุดนะครับ มานี่เร็ว จะเล่นกับหมา มันชอบเล่นกับหมา ดูครับ โอ้โห ตัวแดงนะครับ จับได้ จับได้ โอ้โห มานี่เร็ว มานี่เร็ว อ๋อ เดี๋ยวผมต้องไปเอาที่เลีย ไอ้ที่งัวเลียให้มัน มา มา ถุงเงินครับ โตแล้วครับ จะเท่าอันนี้ นี่แม่ แม่วัว เอ้ย ไม่ใช่แม่วัว น้องกำไรเนี่ย เอ้ย น้องถุงทองเนี่ยครับ สองปีแล้วนะครับ เกิดวันที่ สิบสาม สิบสี่ นะครับ สิบสี่ พฤศจิกายนนะครับ ตอนนี้เลยมาแล้วนะครับ เนี่ย สองปีแล้วครับ สิบสี่ พฤศจิกายน หกสาม นะครับ ที่เขาเกิดนะครับ ตอนนี้ก็ หกห้า นะครับ สองปีแล้ว น่าจะผสมได้แล้ว น่าจะเป็นสัตว์ได้แล้วครับ ตอนนี้ก็แห้งแล้งนะครับ <laughs> หน้า หน้าหนาวแล้ว เริ่มเย็นๆนะครับ พวกนี้ก็นอนน้ำบ้างขึ้นมาบ้างนะครับ คุกขี้โคลนนะครับ ไอ้ยุงเนี่ยไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าอากาศมันหนาวนะครับ เนี่ยครับ หน้าบ่อเนี่ยตื้นอีกแล้วนะครับ มันเขาเรียกว่ามันลงไปขี้ข้างในบ่อด้วยนะครับ โอ้โห ดำน้ำ <laughs> เดี๋ยวผมวิทน้ำเติมให้เขาสักหน่อยครับ หาอะไรกัน นี่ครับ วันนี้ก็พามาอัปเดตเด็กๆภายในฟาร์มนะครับ อัปเดตไข่นะครับ ของไก่ต๊อกนะครับ สิบสาม ฟองนะครับ ตอนนี้ แต่ไข่เป็ดบาร์บารี่นะ สาม ฟองนะครับ ก็เดี๋ยวมาอัปเดตให้ชมว่าเราจะทำยังไงต่อนะครับ ว่าเราจะเอาเข้าตู้หรือเอาให้แม่ไก่ฟักดีนะครับ ครับ ก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้วิมานดินฟาร์มของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับผม ไป เด็กๆไปเร็ว